ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็ได้พามาชม งัวออกลูกครับนี่ครับกำลังสออกลูกครับกำลังเบ่งอยู่นะครับ เป็น ตัวแรกนะครับของฟาร์มนะครับ เป็น บีฟมาสเตอร์นะครับนี่ครับผมผสมบีฟมาสเตอร์ไว้ หลังจากตัดหญ้าขึ้นมาก็เห็นเขามีอาการนะครับนะครับ เริ่มนะครับ วนแล้วครับ วนแล้ว หาหมองนอนครับ กำลังหาหมองนอน ฝนก็ตกลิ้นครับท่านผู้ชมครับฝนก็ตกลิ้นผมก็เลยเอา ออกมาใส่ล่างนี่ไว้ครับ ฝนตกลิ้น ครับขาเขาครับกำลังออก เขาก็เบ้งเรื่อยๆนะครับ เบ้งครับ เขาก็สินอนครับกำลังหาหม่องนอนครับ ก็ต้องนอนครับ นอนแล้วครับ นอนแล้วครับ เบ้งแล้วครับ เบ้งแล้ว เบ้งแล้วครับ ผมว่าสิซอยอยู่ครับผมว่าสิไปซอยเขาอยู่ ให้เขาเบ้งก่อนครับ นะครับ เขากำลังเบ้งครับ นะครับบีฟมาสเตอร์นะครับนี่ครับ คอยเอ้ยสีนวลเอ้ยคอยเบ้งลูกเอ้ย ครับผมต้องไปซอยเขาแล้วครับ ครับสวัสดีครับ